3 พฤษภานะคะมาเยี่ยมอากงนะคะอากงเม้งซึ่งป่วยด้วยโรคเบาหวานความดันหัวใจ โรคไตนะคะโรคเลือดจางหลังจากทานยามา1 เดือนแล้วเนี่ยอาการเจ็บหัวใจก็หายไปเลยใช่ไหมคะอากง
ครับ
ไม่เจ็บหัวใจแล้วเนาะ
ครับ
นะคะสีหน้าสดใสขึ้นนะคะเมื่อก่อนหน้าซีดกว่านี้แล้วก็ที่สำคัญก็คือเท้าค่ะเท้าหลังจากที่ทานยามา1 เดือนก็เห็นผลเลยว่าเท้าเนี่ยยุบลงจากที่เคยบวมนะคะแล้วก็ดำคล้ำ ปัจจุบันนะคะแห้งสนิท และที่สำคัญกดไปเนี่ยไม่มีรอยบุ๋มแล้วนะคะ ตอนนี้ฝ่าเท้าแห้งหมดเลยค่ะ เนี่ยไม่มีรอยบุ๋มแล้วค่ะ
ครับ
เท้าแห้ง อาการบวมที่เท้าก็ยุบหมดเลยนะคะยุบสนิทเลยค่ะแล้วก็เท้าก็มีสีที่สดใสขึ้นไม่ดำไม่คล้ำเท้าไม่บวมแล้วก็ยุบลงเป็นปกติขาก็ไม่บวมนะคะขอแบมือหน่อยค่ะ มือก็เป็นสีชมพูนะคะโอ้สีชมพูมากกว่าหมออีกเนี่ยเห็นไหมคะว่า เลือดค่อนข้างดีเลยค่ะ นะคะฝ่ามือเป็นสีชมพูนะคะซึ่งอากงมีโรคเลือดจางแต่ว่าตอนนี้เนี่ยฝ่ามือเนี่ย มีอมเลือดอมชมพูซึ่งถือว่าค่อนข้างดีเลยนะคะ รวมทั้งหน้าตาก็สดใสขึ้นเนาะเตี๋ยทานข้าวได้เยอะขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ
นะคะอาการเจ็บหัวใจเจ็บหน้าอกก็หายแล้วเนาะ
ครับ
โอเคนะคะซึ่งยา2ตัวที่เตี๋ยทานก็คือตัว920นะคะ920ทานวันละ1เม็ดนะคะก่อนนอน
ครับ
นะคะแล้วก็มีตัว บูมูลนะคะบูมูลไว้หยดใต้ลิ้นนะเตี่ยนะคะตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของรักษาโรคหัวใจเบาหวานความดันนะคะทำให้เตี่ยเนี่ยเท้ายุบแล้วก็น้ำตาลในเลือดก็ลงด้วยนะคะแล้วก็มีตัวแคปซูลนะคะลดน้ำตาลในเลือดก็คือเป็นตัวมะลุมนะคะบำรุงเลือดแล้วก็ลดน้ำตาลในเลือดได้ ก็ขอให้เตี่ยสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็หายเป็นปกตินะคะ ขอบคุณค่ะเตี่ย
ครับ
ค่ะ